นี่บวกลบคูณหาร
เนี่ยรู้สึกเหนือไม่ค่อยจะ จำวิธีได้อะเหมือนกัน โมเมโมเมต่อไป
เนี่ยที่ผมงงผมงงตรงเนี้ยครูเนี่ยไอ้ข้างหน้ามัน
มันคือจำนวนคละ มันทำยังไงกับมันนะ อ่ะคนนี้ครับข้อสิบเจ็ด มีอีกสองคำตอบอีกแล้วนะ ทั้งทั้งที่ อ๋อทำยังไงเนี่ย ทำไงเนี่ย <coughs> มันก็มีหลักการทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน ใช่ไหมมองเห็นปะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวมันอีกไปแอปเปิลอยู่นู้น กูอยากจะกูจะต่อหน้าจอมาให้ตรงนี้สักจอนึงแต่กูหาจอไม่ได้เดี๋ยววันหลังต่อให้ แล้วหนูต้องทำยังไงเนี่ย
เอาสามคูณสิบเอ็ดแล้วก็บวกกัน
อ่าทำให้เป็นเศษเกิน
อ๋ออย่าง
ของแต่ละอันน่ะ
อ๋ออย่างนี้เหรอครู
เออมันมีหลักการอยู่แล้วถ้าเจอจำนวนคละทำให้เศษเกินเอาห้าคูณสอง บวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดส่วนห้า คูณกับ เหลือในข้างในนี้ก้อนนี้ ก็สามสามบวกหนึ่ง สามสิบสี่ส่วนสาม หาร สองหกสิบสองสิบสองบวกห้า
สิบเจ็ด
อ่าสิบเจ็ดส่วนหกอย่างนี้ แล้วเป็นสิบเอ็ดส่วนห้าก้อนหน้าคูณกับก้อนหลังคือสามสิบสี่ส่วนสามเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนหกส่วนสิบเจ็ดอย่างนี้ แล้วก็ข้างในมันเป็นคูณหมดเลยนะ มันคูณหมดเลยครับตัดได้นะครับได้สอง ใช่ไหมสิบเจ็ดหนึ่งสิบเจ็ดสิบเจ็ดอะไรได้สามสี่
เจ็ดสอง
สิบเจ็ดสองใช่ไหมสี่ทดหนึ่งสามสี่เป๊ะเลยเจ็ดสองได้สามสี่งั้นข้างข้างข้างหลังเนี่ยในวงเล็บเหลือแค่สองคูณสอง เท่ากับสี่ใช่ไหมเหลือเท่ากับสี่มันก็คือสิบเอ็ดส่วนห้าคูณกับกับสี่นั่นเอง ซึ่งมันก็มีคำตอบอย่างเนี้ย ก็คือ ไอ้ไอ้ตรงนี้มันตัดไม่ได้ ถ้าตัดได้ก็สวยเลยเนี่ยอย่างน้อยตรงนี้ทำไงต่อเหนือ
สี่
คูณบนคูณบนล่างคูณล่างก็กลายเป็นสี่สิบสี่ส่วนห้า สี่สิบสี่ส่วนห้ามีคำตอบไหม
หนึ่ง
ไม่มีไม่มี <laughs> แอปเปิลผิดแล้วเนี่ย สี่ส่วนห้าต้องทำให้เป็นบนคละ ซูสังเกตเห็นส่วนห้าก็เอาสี่สิบสี่ตั้งแล้วเอาห้าหารห้าแปดสี่สิบ ลดสี่ใช่ป่ะก็กลายเป็นเท่าไหร่ แปดเศษสี่ส่วนห้า นี่ไงผิดทั้งคู่
สิบเอ็ดตอบคอควาย
อ่างั้นก็ถูก
จริงเหรอ
อืม มันก็ถูก
จริงหรือเปล่า
เหนือก็ผิดอีกอ่ะ
ไม่ลบเนี่ยวิธีทำ
แต่ว่าบอกบอกครูผิดเมื่อกี้เนี่ยโอเค
ใช่
มันจะเป็นมีไหนไหนไหนอะไร
ไม่
ครูให้เธอดูวิธีคิดของครูนะและและแนวคิดของครูนะมันจะได้เรียนรู้ตอนทำนะ